เดี๋ยวเรามาแกะไส้ถั่วฝอยทองไข่เค็มกันครับ นี่ นะครับ นี่ นี่ครับเราแกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยนะครับ ก็ในซองโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มปาดกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้มีดปาดแบบนี้นะครับ โอ้จะเจอไข่เค็มอยู่ตรงไหนบ้างไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ดูซิว่าจะเจอไข่เค็มตรงนี้เลยหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แกะขนมเปี๊ยะนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นสี่ชิ้นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ นี่โหแบบนี้เลยนะครับ ก็ตรงนี้มีไส้นะครับ เป็นไส้ถั่วเหลืองกวนนะครับ ก็คือถั่วกวนนั่นแหละครับเนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นฝอยทองนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีไข่เค็มด้วยนะครับ นำมาชิมแป้งกันก่อนนะครับ นี่ อืม อืม ก็อร่อยอยู่นะครับ อร่อยอยู่ครับ มาดูไข่เค็มกันดีกว่า นี่ โอ้โห โอ้โห มาลองชิมไข่เค็มกัน อืม อร่อยครับ อร่อย อันนี้มาชิมไส้กันครับ ไส้ตัวอื่นเนาะ ฝอยทองกับถั่วกัน อืม นะครับ ได้ความหวานจากฝอยทองด้วยนะครับ ก็หอมอร่อยนะครับ แล้วก็ไข่เค็มก็ไม่ได้เค็มมากนะครับ อืม อร่อยลงตัวมากเลยครับ ก็ นี่ครับผมแกะมาอีกหนึ่งไส้นะครับ เป็นไส้ฟักถั่วไข่เค็มครับผม นี่ หน้าตาดูดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปาดกันดูข้างในกันเลย เดี๋ยวเรามาดูไส้ถั่วฟักไข่เค็มกันครับ มาปาดกันเลยครับ นี่ตัวนี้ก็จะมีความ เหนียวนิดนึงนะครับ นี่ดูข้างในกัน โอ้โห อันนี้เห็นไข่ด้วย ไข่เค็มชัดเจนเลยครับ นี่ นี่นะครับ ก็เป็นไส้ถั่วนะครับ ไส้ถั่วนะครับ อันนี้ไข่เค็มแล้วอันนี้ก็เป็นไส้ฟักนะครับ นี่ ก็ดูโอเคเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยไส้ครบเลยครับ กลิ่นนะครับ กลิ่นหอม กลิ่นหอมของไส้ฟักนะครับ จะมีความหอม เหมือนไส้เค็มอะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูแป้งกัน แป้งก็บางเหมือนกันนะครับ ทั้งสองไส้เลยนะครับ แป้งบางครับ อืม มาชิมเลยครับ อืม นะครับ ผมสั่งมานะครับ มีไส้ ถั่วเหลืองฝอยทองไข่เค็มนะครับ กับไส้ฟักถั่วเหลืองไข่เค็มนะครับ สองกล่องนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ กดสั่งซื้อในลิงก์หรือในตะกร้าได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ